การครับ
สวัสดี FC ค่ะ
ซื้อปลาข้าวว่อมาฝาก
ปลา
รู้จักบอ
อืมคนแต่ปลาข้าวบ่ฮู้จักกับปลาข้าวบ่
ปลาข้าวว่อมันเป็นยังไงนอ FC เดี๋ยวพาไปดูหน่อยนี่อยู่หลังรถนี่เองครับสวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family ยังเป็นทางการครับ ผู้ใดเคยเห็นบอคนเหนือบนห้องอ่ะปลาข้าวว่อเด้คนอีสานเอื้อนอย่างนอ
ปลาข้าวนี่แหละ
ฮะนี่เดี๋ยวเราจะมีทริปใกล้จะถึงทริปการเดินทางแล้วปลาข้าวว่อครับปลาข้าวว่อนี่ไงปลาข้าวว่ออยากเห็นปลากระทิงก็มี
เอา
ทิงอันนี้ปลาข้าวว่ออยากหิวข้าวมากไปเป็นเขาเรียก
ปลาข้าวตัวน้อย แต่เขาเรียกเป็นปลาข้าวว่อ
เออ มันตัวน้อยๆนะมันพอดีแล้วก็ เอาไปหมกใส่กระทะนะหมกใส่หม้อนะเธอ ที่แกงปลาร้าเราซื้อมาใหม่ใช่ไหมโอ้โหใส่ผักอีตูใส่ต้นหอมข้าวเหนียวห่อนจ้ำลงไปนะเบิดเมือง
โอ้ ได้ปลาร้าเจ้านั้นมาละ
อืม
ปลูกใหญ่กว่าเดิม
ไหนเพิ่มเติมแซ่บกว่าเก่า
แซ่บ
เดี๋ยวพี่จะซอยพริกกระเทียมกินสดๆเลยไปเดี๋ยวไปทำปลาข้าวกัน
จ้า
วันนี้เราตามมาเลย วันนี้เราจะไปกินข้าวพรุ่งนี้จะมีงานกระถินแล้วนะ ที่บ้านร่องหวายครับพรุ่งนี้เราก็จะไปจัดเมนูกัน แต่วันนี้ออมท้องไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงผมจะไปหาพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวจะเอ่อพ่อไปเยี่ยมญาติเนาะแล้วก็ว่าจะพาพ่อไปกินข้าว
ไปคิดข้าวลั่น
อืมร้านเก่าที่แกเคยกินอ่ะ
ร้านสมัยแกเป็นหนุ่มอย่างเงี้ย
เอออันนี้ อันนี้อร่อยนะใส่ตะไคร้ใส่ผักใบแมงลักเยอะๆเนี่ยแซ่บ
ทำยังไงลุงเด่นทำนะ
วันนี้ให้เธอทำดีกว่า
ฮะแข้งใดล่ะ
เฮ้
สิเฮ็ดหมกเก
เออหมกเกาอะหมกในกระทะนี่ไง เตรียมของไว้รอหมดแล้ว มาเด้อ safe house ครับ เปิด safe house แสงอยู่ทางไหนแสงแสงอยู่ทางไหนจ้า
แสงน่าจะอยู่ทางนั้นแหละ
ใครอยากเห็นนี่ไง นี่ปลาร้ามากระปุกสองร้อยกว่าลาปลากระดีครับ
อ๋อ หกสิบบาทมันหมดเร็ว ต้องกระปุกใหญ่ไปเลย
นี่กระปุกนี่สองร้อยสิบบาทครับ
ค่ะ
ปลาร้าปลากระดี อันนี้ปลาร้ารวมหรือเปล่าเธอเออกระดีกระดีอู้ทำสะอาดมากแบบเคาะเกล็ดแล้วก็ตัดหัว
ก็ดีก็ดีเลย มาเอาขี้ออก
อืมก็เป็นแต่แสบแท้ซอยพริก ซอยกระเทียมใส่นะ เอาไปหมกก็ได้
ค่ะ
หรือว่าจะกินสดๆก็แล้วแต่
คันมกมันสิเนื้อมันสิเละไปเลย
อืม
ไม่ต้องมก
กินสดๆเลยเนาะ
เพราะว่า กินจั่งซี้เลย
มาแล้วครับ นี่เดี๋ยวจะให้ FC ได้เห็นหน่อยหน้าตามเป็นยังไงข่าววอนี่ครับ
ไซส์สวยๆ ไม่ใช่ปลานางเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาข้าวปลาข้าว
ปลาขาว
ตลาดเทิง เดี๋ยวคงไม่มีดราม่านะ มันตัวเล็กอยู่เอามากินทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเขาทอดแหได้เขาก็เอามาตามนี้แหละครับแหมแต่ว่าขายดีกิโลสองร้อยกว่านะเนี่ยที่เชียงรายนี่ปลาปลาคงปลาธรรมชาตินี่แพงนะ นี่ง่ายๆ สไตล์ลุงเด่น หมกทำง่ายๆแล้วพี่ทำให้ดูก็ได้ไหมเพราะว่าอันนี้บอกไปก่อนบะเจ้สูตรเหนือเนอะถ้าเป็นสูตรเหนือนี่เอาไปออก
มา อ๋อ
ออกออกป่าตำพริกแกงกระเทียมหอมแดงข่าขมิ้นใส่หอมๆหน่อย แล้วก็ เติมน้ำมะนาวก็ได้สุกมาก็ใส่ชีฝรั่งหอมป้มเปอร์
อ่าอันนั้นก็อร่อยเนาะ
ก็เป็น เออออก แต่วันนี้เราจะ มันฉลองปลาข้าวใหม่นะ
ไปลองปลาข้าวไหม
เออ
แซ่บอีหลีเด้เจ้านี่แซ่บอีหลีอีหลี
เฮ้ย อีหลีอีหลอกระลอกกระดอกกระเดียได้บ่
ไปเมื่อวานน้องฝ้ายถอยมาสองกระปุกเลย
นี่เดี๋ยวจะทำละใส่ตะไคร้หลายๆลืมเอามีดมามีดอยู่หลังกระบะเออนี่มี
บอกแล้วว่าให้เอามีมาด้วย
นี่นี่ทำง่ายๆเลย สูตรนี้ถ้าไปอยู่ปงอยู่ป่านะ มันแบบทำง่ายแล้วมันก็
สุกเร็ว
สุกเดียวแล้วก็ได้กินข้าวไวอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปหาพ่ออยู่นี่หั่นตะไคร้ไปเลยนะครับ
จ้าสวัสดี
วันนี้ให้ต้นตำรับมาทำเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยายบอกปลานี้มาก่อนหลายหลายๆดิ
เออ สมัยก่อนนั่น อ่า สมัย อั่น แต่อั่นปลูกข้าวเจ้าแดงพู้น น้ำท่วม
ทำไมเป็นเข้าใจอย่างคือข้าวเจ้าแดงมาทีนี้
ข้าว ข้าวเจ้าแดงนี่มันสิ อั่น แบบว่าน้ำสูงเท่าใดมันก็ยืดส่ำน้ำแหมเด่น มันสิบ่ตายสมัยนั้น
อ่า สมัยเมื่อก่อนตอนมาซื้อที่ตรงนี้ใหม่ๆเนี่ย
เออ มันน้ำเยอะ
น้ำท่วม
อือ น้ำมันสิขึ้นมาฮอดพี้เลยเดะ
อ่า
เออ
เมื่อก่อนมันยังไม่มีเขื่อนไงยังไม่มันยังไม่มีชลประทานไง
แล้วบาดมัน เวลาน้ำลงเราไปเอาปลาขอนแหม มันสิมีแต่ปลาค่าวรุ่นนี้ล่ะ
อืม
เอามาเฮ็ดปลาแดกบาดนี้ มันหลาย
โอ้ปลาแดกปลาข้าว
เออ
ป้าเธอขยะเถอะวะ
สมัยนั้น
สมัยนี้พวกใดเอาปลาข้าวมาเฮ็ดปลาแดงนี่เศรษฐีเศรษฐีพันล้านนั่นได้เอาปลาข้าวมาเฮ็ดปลาแดง
เออบ่มีแล้ว มันสิมีเป็นบวกเนาะ เป็นนาเป็นบวก แล้วเราไปสูบ
อืม
อั่น ปลาขอนแหม
อ่า
หาปลาขอนมีแต่ปลาค่าวรุ่นนี้ล่ะ มันหลายสมัยนั้น
เป็นตะเป็นตะมา
กับมันเนาะ
นี่นะ
อืม
สมัยนั้นปลาก็สิถือด้วยเนาะปลามันหลายเนาะ
โอ๊ยมันบ่หลายเนาะ ปลาขาวปลาซิวนี่
เฮ้ย
หาบอยู่หมดมื้อเด่น
พอจะจึมพอจะจึมว่าหาปลาข้าวมาได้ล่ะ
หามอยู่หั้นน่ะ เออ
แม่ใหญ่นั่นก็หาปลาข้าวมาขายได้ล่ะ
โอ้ พ่อใหญ่จื่มเพิ่นนอนอยู่ อั่น นาทางพู้นเพิ่นหาบมาแส่ละข้างละสองสามตัว
อืม
อ่า พ่อใหญ่ อั่น อ่า พ่อใหญ่อันนี้แหม อั่น อั่น พ่อพ่อใหญ่ตองยายตองนี่แหม
อืม
ผู้น้อยน้อยเตี้ยเตี้ยเนาะ ลากตีนมาแหมปลาค่าว หาบมาเออ
ตัวใหญ่กว่าคน
มันหลาย หลายแท้สมัยนั้น
บ้านเรามันอยู่ใกล้น้ำกกเนาะ
อืม มันเข้ามา
มาทางมาจากมาจากน้ำโขงอ่ะ มันมันเป็นแม่น้ำแน่แม่น้ำสาขาของน้ำโขง
มื้อ ปลาขอนไปเก็บเอา โอ้ ตาย
ขนาดปลาคอนยังมีแต่ปลาข้าวเลย
เออ ปลาค่าวน้อย ปลาค่าวน้อยรุ่นนี้รุ่นนี้
ปลาปลาเค็งปลายี่นี่มาเอาเลยเนาะ
เอาอยู่
เอามาเฮ็ดปลาแดก
เอามาเฮ็ดปลาร้าแหม ปลาแดกแหม
อ่า มือใหญ่ก็
อ๋อ ถึงว่าสมัยนั้นเห็นยายจันเลาสิมี มีไหหินติ
อืม หินโอ่งมังกรนี่
เออ เต็มอยู่ใต้เรือน
ได้ เต็มอยู่เดี๋ยวเอาพริกใส่เนาะ มีพริกแห้ง
นี่ของของจะของจะทานใส่พริกแห้งและพริกสดแล้วก็ใส่ข้าวเบียร์ใส่ข้าวเบียร์นะบอกยาย
อ่าพริกสด เอาใส่นำ
ใส่ข้าวเบียร์ข้าวเหนียว
นี่นี่ข้าวเบียร์ คือข้าวเหนียวที่เราเอาไปแช่น้ำที่เอาไปนึ่งนั่นแหละเอาข้าวเบียร์มาใส่น้ำที่เห็นโรงเรียนซอยอยู่นี้เรากำลังจะทำกินปลาร้า <laughs> ผมจะกินปลาร้าปลากระดี แล้วเกี่ยวไม้ผมนี่เองเราจะซอยพริก
ตักตักตัวสวยๆมาให้ FC เบิ่งแหน่เด้อ
เออนี่ยาย
FC ก็สิว่าเอาแต่มายั่วบ่เอามาขายให้จักเที่ย
นายายติ๋ง นายายติ๋งสมัยนั้นมันก็ไปยากเนาะ ยายติ๋ง อั่น นี่ล่ะ นาหมู่แม่ใหญ่ลีนี่ล่ะบวกหนึ่ง มีแต่ปลาค้าว พากันไปเอาไปหาบ ไปหา
โอ้ คันเป็นสมัยนี้คือสิรวยเนาะ หาบมาขายเนาะ
อืม บ่มีแหล้ว ฮอดปลาขอนก็บ่มี เขาเจ้า อั่น ไปหากินหมด
ปีนี้บอจะท่านจะมีป่าหลายบอบอในนาบ่นะ
แต่ว่าก็
หลาย
ก็นำบ่อนอยู่เดะลุงเด่นบ่อนหลายกว่าคุ
อืม
บ่อนทุกปีหั้นล่ะ
ปีแต่ว่ามันสิเป็นปลาซัคเกอร์รึสิเป็นปลาอิหยังเท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวใส่ขาจะน้อยใหญ่เนอะน้อยหนึ่งมันจะได้ดับคาวดีไหม
แม่น ใส่เลย
มันใส่หลายคานี่คานี่จะดับกลิ่นคาวปลาได้ดีมากนะ
โคก็น้อยน้อย
โคกก็เป็นตะหักตะแพงแน่โคกกันไหม
อือตารักตาแพง อื้อ
อะ
เอามาทางล่างก่อนเด้อ
แล้วนี่ก็หอมแดงหอมขาว หอมแดงหอมขาวเดี๋ยวก็ตำใส่เข้าไปอะโชว์เลยดีกว่าหิวข้าวแล้ว
ได้ผ่านไปมีความสุขคือหยังหนิ
ผมมาแล้วดูดูคือพี่ชอบความสะอาดของเจ้านี้
ใช่ ๆยาย
คือเคาะเกล็ดทุกตัว ตัดหัวทุกตัวแล้วก็มาดูใกล้ๆเลยเนี่ย มันแบบ
บ่มีรำข้าวบ่มีอิหยังนำเนาะ
อืม นี่ก็ดีอย่างนี้เลยนะเขาทำแบบสะอาดไม่มีเกล็ดแม้แต่ตัวเดียวเลยนะตัดหัวตัดเอาไปหมดทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมหอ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 ม
เขาเจ้าใส่รำอ่อนเดะนี่แหม แบบว่าเรารำละเอียดที่สุดเลยเดะนี่
เด้
อืม
อืม เกรดดีเนาะ
อืม
เกรดดีพรีเมียมเออมาน้ำลายแตกอืม
เกรดดี
อ๋อ อยากเรียกยายตาแค่ละละลายคันเที่ยกินบ่หมด
เอ้ยกระถินนี่เลี่ยงปลาแดกก็พอแล้วว่ากระถินนี่
ปลาแดกทางใด
ปลาแดกที่เจ้าแซ่บแซ่บที่เราว่าน่ะ
อืม อย่าเอาตากแดดเด้อบัดนี้
เออ คันตากแดดมันเป็นน้ำคายเนาะ
เออ มันน้ำคายมันกินบ่นี่
อืม
ต้องเอาไว้ในร่ม
อันนี้เอาไว้ในเรือนพู้นแหล้ว มันสิ
อืม อันนี้จะไว้ไฟบอกว่านี้ไว้ในบ้านนะ นี่ดูปลาร้าปลากระดีนี่อย่างนี้นะ กินง่าย ๆ อยู่ง่าย ๆ ตะไคร้ซอย
มาเด้อใส่หอมแดงแล้ว
หอมแดงซอย พริกซอย เนี่ย
อุ๊ยน่าทานมาก
ใครจะมากินกระถินบ้านโรงเรียนก็เนี่ย
อยู่ในกล่อง
กินข้าวกับปลาแดกเด้อแซ่บขึ้นอย่างนี่
บ่ได้ชวนเอิ้นกินลาบเดะเอิ้น
อืม
อืมอืม
กินปลาแดกเด้
กินลาบกิน
นี่
กินลาบกินซี้นมาโดนแล้วติ
กินลาบร้านไหนบ้านไหนก็มีแหละมืออื่นนี่ นี่ ยังไม่จบยังไม่จบ ขอมะนาวหน่อยหนึ่ง
FC ได้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเด้อบ้านลุงเด่น
มาเด้อมื้อปีนี้เราไปกินบ้านตาเล่ตาเล่เอาสองพูดพู้น
โอ
จิ้มงัวนะ
เออ้
ทะเล
ตาเล่เอาสองพูดเลย
ออกพรรษาคือสปอร์ตจั่งใด๋เหรอ
บ่สปอร์ตจั่งใดเขาเจ้าเหลือเขาเจ้าก็เอามาทุ่มให้เลยรู้ว่าตาเล่สปอร์ต <laughs> เลยได้สองกองเออ
มัดมือซกเลย จั่งใดก็ต้องเอาล่ะติ
อืม
อะพรุ่งนี้เช้าไปกินลาบบรรณาเล่ดีกว่า ตอนติดตามนะครับ ตอนบ่ายๆค่อยเข้ามาสวนครัวลุงเด่นตรงนี้จะเย็น
ค่ะ
ตอนบ่ายๆนี่จะเย็น ตอนนี้เช้านี่ก็เย็นดี
ไปยามมื้อเช้าไปเรือนตาเล่
อืม
ยามมื้อแลง ยาม ยามบ่ายบ่ายมานี่ห่ม แล้วก็พอดีเขาแห่
อืม อืม
โอ้มาเป็นได้
โอ้คือกินอยากแห้ง
ขึ้นแล้ว
นี่นี่นี่มาขอคนให้ดู มันต้องคนหน่อยหน่อย
มาแย่งซีนปลาข้าวแท้น้อปลาร้าไสน้อ
อืมเนาะเนาะเนาะ เนี่ยฉีกเอางี้เลยนะเธอ
เอาข้าวจ้ำบ่
อืมมาลองมาดูหน่อยสิ
ลองดูไหม
หือแล้วฟ้าวต่อมน้ำมันสิหยุดบ่ได้
เอา เดี๋ยวมันมันหยุดบ่ได้
ความหนึ่งนะใจบดีแล้ว เออปวดกราม
กับปลาดุกน้อยแซ่บ
เอาตัวนึงเลยเนาะ แล้วก็เอาพริก เอากระเทียมงูดอย่างนี้เลยนะ เวลากินก็อี้เลย
โอ๊ย น้ำลายไหลนำลุงเด่น
อ่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ๊ย มันอิหยังล่ะ อืม
อืม
ปี๊ดป๊าดปี๊ดป๊าด
อืมมวลมหาน้ำลายทั่วทั้งร่างกายเลยพุ่งมาหานี่อย่างเดียว อืม
เป็นไง
หลอม
ปลาร้าแซ่บคือเก่าบ่
เก็บ
หอม
อ้าวนี่เลยปากข้าวว่า
ครับ คือบ่เอาเป็นโตโลดลุงเด่น
อืมมันไปเข้า
เต
มันบอกเข้ามันตัวมันไม่พริกแกงมันไม่เข้า ช่วงนี้ที่เทิงอะเขาไปตกกุ้งกัน
โอ้ เสี่ยท็อปได้เป็นอัน
กระติกกูนะ
กระติกหนึ่งพู้นแหม อยากอยากไปอยากไป
เด้อ
กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ซะล่ะ
เอาเบ็ดแบบใด เอาเบ็ดแบบใดล่ะ
ฮะ
เบ็ดแบบใด
จักแหล้วเราบ่รู้
เราไปตกจักมื้อเป็นหยังก็มันแต่เอา
ชวนเสี่ยท็อปไปล่ะ
เขาก็เขาเขาก็
เอา เอาเบ็ดป้อมมันคือสมัยน้อยๆอั่นที่ใช้ป้อมน้อยๆอั่นบ่
อันนี้น้อยแหละอืม อันนี้น้อยแหละ
อืม
ไปให้พาหัวบ่พายี่บ่
เออผ้าก็ดีอยู่
หึ
ผ้าก็ดีอยู่มันนั่นหัวใหญ่
ไข่พร้อมบ่ที่นี่โอ้ไข่ปลาข้าวบ่ที่นี่
เอาปลาขาวน้อยเฮ็ดหยังคือสิมี
อือปลาค่อน้อยคือสิมีไข่บ่
ไข่บ่นี่แม่นบ่
มัน
อืม
ไข่
อืม มันเป็นอันนี้มันบ่แม่นไข่
อืม
ก็ไข่ตัวน้อยคือสิมีไข่
เออ
แซ่บขึ้นอย่างนะ เดี๋ยวตอนหมกมานะ เนื้อมันจะนุ่มละลายเลยแล้วเอาข้าวเหนียวจ้ำลงไปวืดปื๊ดเลยนะ
แม่น
เจอใบแมงลักเจอต้นหอมนะ เบรกไม่อยู่อ่ะ ข้าวสองกระติกก็เอาไม่อยู่อ่ะ เมนูพวกนี้ อาหารแบบบ้านๆครับ อืมยายก็ตำ
โอ้ยอากาศนี่คืออากาศดีแท้เนาะ
ยายก็
เริ่มละเริ่มละ
ลม
เริ่มอากาศดีแล้วยามมื้อเช้า
ลมโซยโซย
ยามวันนี่ก็บ่โธ่
ถ้าหน้าหนาวนี่กลางตอนเช้าตอนเย็นจะเย็น แต่ตอนกลางคืนอ่ะเออกลางวันอาจจะร้อน
เดี๋ยวเราต้องได้เอาฟืนเราทยอยออกมาตากแดดแล้วก็
โอ้ตากแดดทำไมมันเลยแห้งแก๊กแล้วนะ
แห้งเหรอ ช่วงนึกว่ากลัวยะฝนช่วงนั้นมันเล็งมันสิบ่ชื้นนะเอาไว้ถามว่าดังไฟจี่ข้าวจี่เดี๋ยวสองเตามันสิไปจี่ข้าวจี่จ้ะ
ไม้บักม่วง ไม้บักม่วงนั่นติ
ไม่ลิ้นจีดิ
ไม่ได้จี่เราไง
อยู่ไส
ก็อยู่หั่นเด้
อ๋อ โอ๊ย
เดี๋ยวเตาแฝดเนี่ยสิมาจี่ข้าวจี่หน้าแตกแก้มแตกอะนะ
มาได้บ่บุแหล้วหน้าหนาว
มาแม่นอยากเลาะแล้ว
อยากเลาะก็เป็นหยังยายสิบ่ให้มาแหล้ว
น้องอูเขาก็ออกรอบแล้วเหรอ
ก็เธอ
น้องอูกับน้องมนกับเจ๊มนนี่ท้องพร้อมกันนะ
หนาวก็สิอั่นหนาวแล้วก็สิสองเดือนพอดีแหละ
เอ้ย ยายนั่นบ่ให้มาดอก
ยายเลาห่วง
อืม
แต่อยู่ในท้องซื่อซื่อก็นำมาเบิ่งว่าอยู่จั่งใด
เออ อือ ก็เด็กน้อย อั่น คันหน้าหนาว มันก็บ่เป็นตาเอาออกมาดอก คันมันเป็นแล้วมันลำบาก
เป็นหอบเป็นหอบจ้ะโอ๊ะ
อืม
นี่ FC ดู มาแล้วครับปลาข้าววอกของแท้นี่นะมกล้ำขนาดเลยบอกมาเลยมาดูครับสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของยายทันนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะทำหมกกับนี่นะยายทันต้องเอาน้ำปลาร้าครับหอมๆเลยนะ เอาไปรวนกับกระทะก่อนครับ ให้น้ำปลาร้าเราเนี่ยมันสุกแล้วมันหอมครับ
มันหอมบ่เห็นบ่อือ
เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเอาน้ำปลาร้าเนี่ยไปรวนให้มัน
มันถูกนะ
ไม่ได้ทำให้ไม่ทำน้ำปลาร้าสุกนะแต่ทำให้ปลาร้าหอมครับ
ให้ปลาร้าหอม
แล้วก็
คั่วใส่กับ
พริกแกงที่จะทันตำลงไปนี่ข่านะครับกระตะไคร้พริกแห้งกระเทียมหอมแดงนะครับ ลงไปผัดให้หอมนะครับโอ้โหกินมาละ โอ้กินแบบ
หมกปลานี่ถ้าเราใส่
อยากให้ได้
อั่น อั่น เราใส่น้ำแล้ว เราปรุงน้ำแล้วเอาปลาร้าใส่ มันก็ออกคาวเดะลุงเด่น มันบ่คือจั่งมันบ่หอม
อืม
มันสิออก
ผัดงี้ก่อนจะดีเนาะ
เออ ผัดใส่กับนี่ แล้วเราจั่งถอกน้ำใส่
ผัดพริกแกงกับน้ำปลาร้าให้ห้อยนัวครับ น้ำปลาร้านี่จะช่วยในเรื่องดับกลิ่นนะครับ แล้วก็เพิ่มความแซ่บความนัวให้กับปลาของเราครับ นี่ดวนเข้าไปเลยอื้อหือเดี๋ยวจะเปิดร้านอาหารแล้วครัวลุงเด่นเนี่ยมกปลาข้าวว่อ
เอาน้ำเยอะไหม ไม่ ไม่เยอะหรอกนะ
อืมใส่หน่อยหนึ่งอ่าเร่งแก๊สเต็มที่เลยครับทีนี้ และยายทันก็จะเอาปลาลงไปใส่ในหม้อ อันนี้เป็นสูตรอีสานบ้านทุ่งของแท้นะครับอ่าข้าวเหนียวมีเท่าไหร่เนี่ย ไม่พอครับเมนูนี้ น้ำปลาร้าแบบชูๆโอ้ยคนคนพูดคนภาคยังน้ำลายแตกเลยครับเนี่ย ภาคกลางอาจจะเป็นชูชีเนาะ
ใช่
เออเนี่ยดูสีเหมือนกับแกงเผ็ดแกงป่าหรือว่าชูชีเลยครับ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าหมกหม้อ เป็นอาหารพื้นบ้านที่คนทางอีสานจะรู้จักกันดีครับ แต่ว่ากลับมาวิธีในการทำแต่ละบ้านก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่ความชอบ
ได้ ได้ซื้อปลามาโลเท่าใดนี่
โลสองร้อยนะปลาเนี่ย
โอ้
ถ้าถ้าตัวแม่มันกิโลสามร้อยแต่แม่ไม่มีมีแต่ลูกนี่ปิดปุ๊บเดี๋ยวจะใส่ใบแมงลักจะใส่ใบมะกรูดเข้าไปหน่อยๆนะครับ เลือกความหอมนะปิดฝาไว้รอรอน้ำมันแห้งนี่ยายก็จะฉีกใบมะกรูดใส่เข้าไปหน่อยนี่ใบนี้ใบนี้เอออ่าโรยด้วยใบมะกรูดครับ พอสุกมานะ เราเอามือเนี่ยจ้ำกินใบมะกรูดนี่จะหอมเลยครับ ต้นหอมใส่เลยบ่ยายรอสุกก็ได้เนาะ
เอาใส่นั่นนี่ล่ะ
อ่าของสูตรนาเรศทำนาเรศก็จะใส่ทีเดียวให้จบเลยนะ
ทีเดียว มันจั่ง อั่น
อ่า
นี่กัน
ตั้งกระทะให้ร้อนใบมะกรูดฉีกลงไปเลยครับ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมแล้วใบแมงลักเอาเธอมีใบแมงลักใส่ให้ยายด้วยนี่ใส่ต้นหอมเข้าไปนี่ครับความหอมเริ่มออกมาแล้วครับเห็นไหมโล
หอมเนาะ
ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาก็เตรียมกับข้าวกับ
ผักอีตู่ใส่หลายหลายจั่งอร่อย
ใส่เบิดเลย
มันได้คือว่าสิใส่ผักอันนั้น
ลุงเด่น อั่น เดี๋ยว เดี๋ยวผ่อนไฟเด้อ มันสินี่
พอแล้วนะ
เออ เอาผักอีตู่ใส่แล้วก็อุบเอา
อ่า
จั่งสิแซ่บ
โอ้ยหอมคักพี่น้อง น่ากินมาก สุดบ้านทุ่งของเรา นี่น้องไฟกำลังเตรียมใบแมงลักหลายๆนะเบาแก๊สลงไปหน่อยให้มันแบบ อย่าเร่งมันแรงมากเดี๋ยว
มันไหม้ก่อนสุก
มันจะไหม้ก่อน มันจะไหม้ก่อนสุกครับคำว่าหมกหม้อก็ต้องแต่ว่าก็ต้องให้มันไหม้ด้วยนะ
อืม จั่งหอม
ต้องเออมันต้องจะหอมไม่ใช่ แต่ไม่ได้ให้ไหม้ด้วยความแรงไฟแรงสูงครับ ให้ไฟอ่อนๆให้มันค่อยๆอบไปเนี่ยนี่นะ
ใส่เลยนะ
ใครเลยใส่เลยๆใส่โรยๆนะโอ้ยใส่ลายกันไรเอาเก็บไว้เก็บไว้ตอนสุกหน่อยก็ได้นะเธอ
คือ
เอาหยิบไว้หน่อยอะ
เรียบร้อย อ่ะ
อันนี้เดี๋ยวถ้ามันสุกเอาโรยหน่อยพี่ชอบความหอมตอนสุกนะนี่ใครยังไม่ได้เตรียมข้าวข้าวกับปลาครับ
เอามา
สงสัยเราสิได้เพิ่มน้ำลุงเด่น
เพิ่มน้ำหน่อยก็ได้พี่แกงเราเข้มข้นอือหือ FC เออมาเด้อมาเด้อเมื่อกี้ยายคนดูแล้วเหมือนกับนี่มันจะไหม้นะข้างล่าง
อืมมันจะไหม้
อืม ต้องเติมน้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวปลาเราจะไม่ทันได้สุกครับ โอ้โห คุณนะคุณนะดูความน่ากินครับ สูตรบ้านทุ่ง อันนี้ใช้ปลาอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นปลาเนื้ออ่อนอาจจะดีสุด ตอนกินนี่มันจะอร่อยสุดครับ
ใส่
นะใบมะกรูดต้นหอม ใบแมงลัก เรียบร้อย เบาแก๊สละ ปิดฝาไว้เลยทีนี้เนาะ
เบาเกินหรือเปล่า
เบาๆคือแล้วเมื่อกี้ยายเติมน้ำเฉยๆอ่าปิดฝาไว้ โอ้โห ทีนี้ก็เตรียมกับข้าวมารอเลยครับป้าโถหอมหอมโลดูครับดูเนอร์พี่น้อง FC เด้อใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาครับ มาเลยครับ เตรียมตัวเลยครับ นี่เมนูเราวันนี้อลังการงานสร้างครับนะข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำลงไปนะ ผมจะไม่ปิดฝาละ สูตรนี้น้ำไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวน้ำมันจะให้มันน้ำมันงวดงวดๆแห้งลงไปครับ จะได้กลิ่นไหม้นิดหน่อยจากการที่หม้อมันโดนความร้อนนะครับเขาเรียกหมกหม้อเนาะนี่เร่งแก๊สเต็มที่เลยครับทีนี้สุกแล้วครับปลาเนื้ออ่อนครับเร่งแก๊สให้มันแบบน้ำมันแห้งไปหน่อยหนึงนี่เดี๋ยวใจพอปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาใส่ข้างหน้าไหม
เอออ่ะตักเลย นี่ครับยายใส่ข้าวเบียร์เข้าไปนี่ก็จะเพิ่มความเข้มข้นความหนืดของน้ำซุปครับน้ำจิ้มมันนะเนี่ยน้ำราดมันเนี่ยดู อืมน้ำลายแตกกันเลยครับนี่นะปลาเนื้ออ่อนเกรดพรีเมียมครับนะแล้วก็โรยด้วยราดด้วยนี่เลยอ้าโถมาเด้อ FC เด้อนี่
อ่าลุงเด่นใส่เลย
ก่อนปิดท้ายเจอใบแมงลักสักสองสามใบพอ นี่หอมๆเลยเอาข้าวเหนียวจ้ำไปนี่แซ่บหลาย ปิดแก๊สแล้วยายเนาะ
ค่ะ ปิดแก๊สเลยเดี๋ยวมันแห้ง
รู้มาเด้อ FC เด้อมาใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาครับ เรียนเชิญนะครับมมกปลาสูตรบ้านทุ่งนะร้านอาหารไม่มีขายนะครับ สูตรนี้ต้องซื้อมาทำกินเองครับ แซ่บขึ้นอย่างตำราครัวบ้านทุ่งครับ กินข้าวกับปลาแดกกับปลาข้าวนะปลาร้าโรงเรียนนี้ก็อร่อยจริงนะเนี่ยอืมปลากระดีนี่ใครได้กินทีมันหอมครับ เอกลักษณ์ปลาเอกดีหรือคนเหนือห้องปลาสลากนี่แหละ เนี่ยคนเหนือเขาไปตากแห้งนะครับปลาชนิดนี้นะแล้วก็เอามาทำน้ำพริกตาแดงมันจะหอมมากจะหอมเนื้อปลาครับนะไปกินข้าวกันครับ มีมีองุ่นด้วย มีผลไม้นิดหน่อยก็กินข้าวเหนียวจ้ำไปเลยเด้อ FC เด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ยมากินหมกปลาข้าวไง ปลาข้าวน้อย
อ่ะกินอยู่
ปลาข้าวยังบ่ทันนี่ข้าวว้อ
อืม
ค่ะบ่
คนเมืองฮ้องปลาข้าวว้อ
อืมพอดีเป๊ะเลยปลาร้าก็หอมมากเนาะเอาปลาร้าไปผัดก่อนอย่างนี้หอมเลย
หอม
อืมเนาะเอาตังดูตัวหนึงอันนี้เขายายบอกอ่ะ
อืมเอาไว้ให้ยายอันหนึงเอ
มาเด้อ FC เด้อ
อ่าลุงเด่นตักก่อน
นี่เด็กจอนก็อันนี้ จอนปลาแดกเนี่ย
อืมไม่เป็นไรนี่ตักนี่มาไปอะ นี่เวลากินเนี่ยเธอ มันต้องเอาข้าวเหนียวจ้ำลงไปอย่างเงี้ยเนื้อปลาขาวนี่มันจะอย่างนี้เลยเห็นไหมดูนะเนี่ยมันจะหลุดออกอย่างนี้เลยเห็นไหม
ลุยออกมาเลย
ก้างมันก็จะอยู่ของมันไป นี่นะใครที่กินอะไรก็ไม่อร่อย กินอะไรก็ไม่แซ่บนะเรามาทำสูตรนี้ดู
ปลาขาวมันบ่มีก้างน้อยเนาะกินง่าย
อืม เนื้อมัน อืมแซ่บแท้
เอาอีลุงว่าจะไปเอาผักกระเฉดไม่ได้เอาโอเค
เนอะลืมก็ไปเอาผักกระถินมากินกับ มันเนาะยายเนาะเนื้อปลาไหม
เนี่ยปลาปลามันสด
เออแล้วเอาข้าวเบียร์ใส่ก็ดีไปอย่างนั้นนะ
เหนียวบ่
อืมนุ่มเลยอืมข้าวหมดสามกระดิ่ง
ทานเอาข้าวเหนียวใส่ลุงเด่นอย่าเผลอไฟแห้งบ่ได้
ร้อนเนาะ
มันไหม้หม้อ
อ๋อ เขามันเฮ็ดให้
อืม
ข้าว
ไหม้เนาะ
ข้าวมันเฮ็ดให้ไหม้ต้องไฟอ่อนอ่อนแล้วก็คนทางใต้ก่อน
โอ้แซ่บแท้มันต้องกินร้อนๆอย่างนี้ด้วยข้าวเหนียวก็ร้อนๆนะ แล้วก็เนื้อปลานี่นะ
มีก้างด้วยนะน่ะ
อืมไม่เป็นไรมันเป็นที่อืม อืมดีเนาะนี่ขายได้
อ่ะ ได้สองเมนูละ
อืม
ครัวลุงเด่น
ทำไปคิดเมนูไป
สามปีแล้วได้เปิดอยู่
อืมเอาดูซีกปลาแดก
นี่อ่ะสิอดใจแล้วอันนี้แล้วบ่ไหว
กินแค่นี้มันนะ แค่เจียมน้ำปลาร้านะ แค่นี้ก็ อื้อหือ
ปีดปาดปีดปาด
ไม่รู้วิ่งมาหาแบบมวลมหาศาลอ่ะ อืม ดีดี
กินง่ายอยู่ง่ายกับลุงเด่น
แซ่บแล้วไม่ได้กินง่ายนะอร่อยมากนะเนี่ย
ถือว่าง่ายแล้วกินปลาร้าได้
เนี่ยปลาร้าเป็นตอนนี้จริงเลยโอ้ย
แล้วก็แซ่บเด้เนาะปลาแดกอันนี้เนาะว่าแล้วก็ได้
แบบว่า
อืมแซ่บๆปรุงมันจั่งนี่ซะแล้ว
เราเป็นคนเมืองเด้แต่ว่าเราได้แฟนเป็นคนอุบล เราก็เลยได้สูตรจากหันมาแล้วว่า ที่แรกเขาว่าเขาจะว่าซื้อเราเปิดกระปุกให้โอ้กลิ่นหอม
ใส่ห้ำก่อน
ตำมะฮุ่งนี่
ละเอียด
ใส่ตำมะละกอเนี่ย
สุดยอดเลยล่ะ
เอาตอนมันใส่นะตำตำนะพรุ่งนี้ก่อน
เนาะปลาแดกอันนั้นปลาแดกอันนั้นเอาไว้ถ้าตำตำบักหุ่งกับเฮ็ดแจ่วเนาะ
เนี่ยจ้ะ
แต่ว่าปลาแดกใส่แกงเขาเอาของยาย
แต่ที่แน่ๆห้ามให้มันถูกแดดปลาแดกหยังก็จ่างคันถูกแดดแล้ว
มันคายน้ำเนาะยายเนาะ
มันคายน้ำแล้วมันก็กินมันสิโอ
อืม กินอย่างเงี้ยมันไม่ไม่รู้จักอิ่มอะ
แล้วไปท่านในซิมของคุณยายนั่นอยู่ได้เอามาขายให้
มันเป็นปานตำบักหุ่งก็แซ่บอยู่
แซ่บบ่นี่
เดี๋ยวเอาตอ เอาต้มก่อนแม่ซื้อมาของแม่ แม่ต้ม บ่ต้องต้มใส่น้ำเดะ
โอ้โห
ต้ม
คัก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 
อืมเหลือทองไว้ไปหาพ่อได้ล่ะ
เออ
โอ้ เดี๋ยวเอาหมกไปให้พ่อใหญ่นั่นนำแหน่ใส่ถุง
หรือว่าจะพาแกไปกิน
อือ
กินไปกินลาบ
พ่อสิพาพ่อเพิ่นไปกินลาบสมัยพ่อเพิ่นเป็นผู้บ่าวร้านลำว่ะ
โอ้ นึกว่าเพิ่นไปโรงบาล เลยบ่ได้เฮ็ดงานเนาะอยู่พู้นก็ มาเฝ้าหลายมื้อแล้ว เหนื่อยแล้วมาบ่มีไผไป มีคนไปเปลี่ยนบ่
นี่แหล้วล็อตล็อตสามกับผู้นี้แล้วนี่
ลุงเด่นนะอื้อหือนุ่ม นุ่มละลาย นุ่มละลายเลย ถ้าตัวใหญ่มันอาจจะไม่นุ่มอย่างนี้เนาะ
นุ่มคือกันนั่นล่ะ
เนื้อปลาขาวมันแซ่
นุ่มแน่นแน่น
อืม
บมันเด่น
แน่นแน่น
นุ่มดีอะ
แซ่บ ตัวใหญ่แฮ่ง อั่น แซ่บเดะล่ะลุงเด่น
ตัวใหญ่แห่งมันเนาะแม่เนาะ
เออ
ทำไมเราไม่เคยเอาปลาคาร์ฟมาทำอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นครั้งแรกมั้งเนาะที่เอามาทำอย่างนี้เนาะ
ส่วนมากเขาจะเอาปลาเนื้ออ่อน
เรา เราก็เฮ็ดอยู่ เราหมกหม้อ หมกหม้อก็สไตล์กัน หมก อั่น ตองก็สไตล์นี้ล่ะลุงเด่น แต่ว่ามันแฮ่ง
พอปลาข้าวเขาเขาซื้อปลาข้าวมาเขากับมาลาบกินหมดเนาะเขาบ่เคยเอามาเฮ็ดจังซี่กินนะ
ตะเลก็ลาบอย่างเดียวเลยตะเล
หมกตอง
อืมอร่อย เพื่อนๆมีโอกาสลองไปทำดู รับรองติดใจสูตรนี้เด็ดแท้นะครับลุงเด่นยาทันกับผู้จัดการส่วนตัวจะขอตัวไปละ
ค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะเข้าในเมืองต่อ ให้ผู้จัดการเขากินข้าวต่อ กินข้าวกับปลาแดกเด้อแซ่บ
จ้ะ แซ่บแท้
เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะเราสามคนขอตัวไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะลุงเด่นยาทัน
ขอบคุณ FC ค่ะ
แล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมามา
สวัสดีค่ะ
แซ่บ
แซ่บนำกัน
โอ้คำยังอีกสามคำหน้าแซ่บแท้ๆ